ไปนะครับเท ข้าวนะที่ติดเปลือก อันนี้คือแยกไซส์นะ ไซส์เล็ก นี่คือไซส์มาตรฐานที่เราไปกินนะ
กดติดตามช่องพี่อลิซกับน้องทวินด้วยนะคะ
ญี่ปุ่นที่เราเอากากออกแล้วใช่ไหมครับเหลือแต่เปลือกกับข้าวนะเดี๋ยวเราจะไปเข้าสีนะครับผมตอนนี้น้ำหนักอยู่ที่
อะไรนะ
8.3 โลนะเดี๋ยวสีแล้วเหลือกิโลนะนี่ไปนะครับเท ข้าวนะที่ติดเปลือกข้าวอย่างที่เราคัดกากออกมานี่
ประมาณ 2บ่
เดี๋ยวเราทำการแยกกากนะครับแยกกากเสร็จแล้วเราจะร่อนนะ สีนะเขาเรียกสีนะ เอาครับสับเบเกอร์ขึ้นปุ๊บ เปิดเครื่อง เดี๋ยวเราต้องเอาถุงมารองด้านหลังด้วยนะ นี่เราจะตรงนี้นะ นี่ก็จะร่อนออกมานี่คืออันนี้คือใบข้าวเหรอ ข้าวนะ อันนี้คือแยกไซส์นะ ไซส์เล็ก นี่คือไซส์มาตรฐานที่เราไปกินนะ อันนี้คือไซส์เล็กก็จะคัดออกมาช่องนี้นะนี่มันจะมีช่องจะมีรูออกมานี่นะ โอชิฮิฮารินะครับผมนี่ นี่ก็แยกไปอีกไซส์หนึ่งหรือว่าใช่ไหม
ครับตัวนี้เป็นข้าวท่อน
อ๋ออันนี้คือข้าวท่อน
ข้าวหักครึ่งอ่ะ
ข้าวครึ่งหนึ่งข้าวท่อน
ตัวนี้เป็นปลาย
อ๋อปลายข้าวปลายข้าวที่จมูกแหลมๆนะ อ๋อนี่คือปลายข้าว ของตรงนี้นะครับ โอ้ใช้ได้อย่างนี้เครื่องนี้นะนี่เราติดท่ออากาศไว้ครับ
ใช่ปะ เอาตัวแล้ว นั่นไป
สุดยอดแล้วครับผมตอนนี้เรามีข้าวกินกันแล้วนะครับนี่เมื่อกี้อันนี้คือข้าวที่ไปทำซูชินี่เองครับข้าวญี่ปุ่นเองข้าวปั้นนะ ดูครับ
อันนี้ผลิตเอง
จาก 8 โล3นะครับผม ออร์แกนิกนะครับ เหลือประมาณ5โล3ก็เหลือประมาณ5โลหายไป3โล
เพราะว่ามันมีข้าวเปียกด้วยนะ
โอเค ใช่มันมีข้าวเปลือกออกนะ
อันนี้เหลือแต่เม็ดใช่ไหม
อันนี้คือเหลือแต่เม็ดที่สวยๆไงนี่ เรียบร้อยครับก็ทำการแยกเอากากออกใช่ไหมครับเจ๊เล็กเอาฟางออกใช่ไหม นี่ ตอนแรกครับพี่เอาแต่เฉพาะข้าวกับเปลือกมานะ ดูวิธีการทำรำนะครับ รำก็คือเราจะต้องเอาอันนี้คืออะไรนะครับ
มาหัวหน้ามามันยังไม่จบขั้นตอน
อันนี้แค่กล้องเหรอ
ยังไม่จบใช่ไหม
ใช่มาหัวหน้ามา
เราต้องดู
ต้องโม่ ต้องโม่ให้ดูก่อน
ต้องโมให้ดูครับว่าทุกขั้นตอนเป็นยังไงครับผม
หัวหน้ามันต่างกันยังไงหัวหน้า เขาก็ไม่จะกินดีกว่าข้าวขัดข้าว
ไ
ไอตัวนี้คือยังเฮาคัดบ่หลายนะเฮาคัดหน่อยนะ
เขาขัดไม่มากอันนี้วิตามินเยอะกว่านี้พูดง่ายๆ
ใช่
แมนแมนแมน
เอา
ฮะ
อันนี้คือการทำรำใช่ไหมครับ
บ่แมนถ้าสมมติว่าตัวนี้นะพี่น้อยเดี๋ยว
อันนี้ก็จะมีแกบด้วยใช่ไหมครับแกบบดด้วยใช่ไหม
อันนี้แกบครับแกบกับอย่างไม่ละเอียดต้องบดอีกทีถึงจะเป็นลำครับ
เดี๋ยวได้พี่หน่อยเด้อ
อ๋อ
แกะนี่ได้แกะ
เดี๋ยวเราจะทำรำให้ดูนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆคงงงว่ารำมันจะคืออะไรรำก็คือแกบนี่เองแต่เราต้องมาบดให้ละเอียดอีกรอบนึง
เอาแล้วมันก็มีนี่มาพร้อมไหม มันก็มีเม็ดอันนี้มาพร้อมไหม
อ่า
นี่
เอาละครับผมเปิดเครื่องครับผม แป๊บ
เราเก็บออกได้
ปุ๊บนี่ สีนะครับแล้วลงไปด้านล่างนะ นี่ลงมานะ นี่เราก็จะลงมาด้านล่างนี้ครับ เดี๋ยวเวลาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับเพื่อน นี่คือเปิดเข้าออกนะ มันมีแกบอย่างเดียวใช่ไหมครับที่ทำเป็นลำหรือว่ามีพวก ไม้ด้วย
ไฟเข้าเดี๋ยวเอาไฟนี่
เอาไฟเข้าด้วยได้นะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เสร็จแล้วนะครับจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับลำละเอียดจะเปิดให้เพื่อนๆดูนะเวลาเป็นลำนี่ เป็นยังไงทำมาจากอะไรนะเพื่อนๆบางคนไม่รู้นะผมก็ยังไม่รู้นะวันนี้ได้รู้ละ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะ
เจียไม่ธรรมดา
นี่เคาะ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 
มันเลยของเล่นใหม่ เรียกแต่เอาไป14 กิโล แจก เอาไปให้ห่อกันค่ะ
บ่เขย่ากัน
เดี๋ยวลองเทให้เพื่อนๆดูนะครับ
ว่าไปให้ห่อกันค้ากินมั้ง ก็บอก
ถุงคุณนะพี่น้อย พูดหรือใส่ถุงคุณถุงพูนที่พับปากไว้เนาะ
มาใส่นี่บ่
โอ้ใส่นี่แหละที่พับปากไว้เลย
เฮ้ยมันแก้ยากแท้
คนออกแบบนี่เข้าใจคิดนะละเอียดทุกขั้นตอน โอ้โหสวยงาม นี่แหละครับคือลำที่เอาไปให้หมูให้ไก่กินนะครับคือตัวเนี้ยนะครับผมนี่เอาไปเลี้ยงไส้เดือนได้ด้วย สุดยอดครับสวยงามนี่
ว้าว
ข้าวเลยครับ
อันนี้คือข้าวกล้องก็คือข้าวยังไม่ขัดนะคะ เนี่ย
มือยังไม่ขัดใช่ไหม
พอขัดมาปุ๊บมันก็จะขาวใสไม่มีเหลืองๆเลย
อ๋อนี่แล้วเวลาขัดเราใช้ตรงไหนขัดช่วงไหนขัดหรือว่ามันขัด
เครื่องเดิมนี่แหละแต่เราปรับไง
อ๋อคือ อ๋อปรับความละเอียดใช่ไหม
นี่ปรับความละเอียดขึ้นนี่
ร้อนมากเลย
อ๋อปรับความละเอียดแล้วคือมันก็จะขัดข้าวให้ออกมาขาวขึ้น
ปรับตัวนี้
แล้วเกิดขัดแล้วคือสารอาหารก็ออกเยอะใช่ไหมหรือว่าไง
ใช่
จะขัดให้เป็นข้าวกล้องจะเป็นข้าวสาร
อ๋อถ้าเกิดขัดแล้ว จะเป็นข้าวสารก็คือให้มันดูน่ากิน
ข้าว
โอเค
ขาวใสอันนี้ แต่ฉัน
แต่อย่างนี้เราก็กินได้ใช่ไหมครับแล้วแต่
ได้
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ข้าวกล้องนะวิตามินจะเยอะกว่าข้าวขัด
อ๋อ ใช่เพราะว่าข้าวขัดมันจะขาดสารอาหารโอเคครับเข้าใจมีข้าวพันธุ์โคชิฮิคารินะครับผมนี่ข้าวพันธุ์ญี่ปุ่นนะอยู่อันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นนะที่เอาไปทำซูชินะ
อ่า
อร่อยนะคะ
นี่ เอาเป็นไงครับผมชิมเพื่อนๆหน่อยครับ หวานไหมวินหวานไหม
หวาน
หวานใช่ป่ะวินลองกินให้เพื่อนดูคำหนึ่ง
อ้าวนั่นแม่เราบุกแกะ
นี่วินกินกับนี่ครับน้ำซุปผักโอ้โห อร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อยนะสรุปแล้วข้าวโคชิฮิคาริอร่อยนะครับผมมีประโยชน์นะนี่